สวัสดีค่ะ นิสาพรบอนสีนะคะ กลับมาพบกันกับไม้สวยๆอีกเช่นเคยจ้า คลิปนี้ถ่ายลงไว้วันจันทร์ที่ 8 เมษายนนะคะ แพ็คจัดส่งให้พรุ่งนี้นะคะ ไปรษณีย์เปิดทำการวันอังคารที่ 9 เมษายนนะคะ ส่งไปรษณีย์ไทยแบบ EMS ให้เลยนะจ๊ะ ค่าส่งนะคะ เหมา 50 บาท CF 5 ต้นขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีนะคะ มีปลายทางให้ CF กี่ต้นก็ส่งนะคะ 1-4 ต้นก็ค่าส่งเหมา 50 บาท 5 ต้นขึ้นไปแม่ค้าจัดส่งให้ฟรีนะคะ ส่งทั้งกระถางแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็คลิปนี้จะเป็นไม้กระถาง 5.5 ถึง 6 นิ้วทั้งหมดนะคะ เป็นไม้ต้นใหญ่ ส่งทั้งกระถางให้เลย ก็มีไม้หลากหลายสายพันธุ์นะคะ ก็เดี๋ยวดูได้จากในคลิปเนาะ สนใจต้นไหนนะคะ จดชื่อบอนนะ แล้วก็โทรสั่งซื้อกับแม่ค้าได้เลย ที่เบอร์ 0805194988 นะคะ เบอร์นี้โทรได้ แอดไลน์ได้นะจ๊ะ ใครมีเฟซทักเฟซ ใครมีไลน์ทักไลน์ ใครไม่มีเฟซไม่มีไลน์โทรมาได้เลยนะคะ เพียงแค่มีชื่อบอนมาให้แม่ค้า เราจะได้คุยกันต่อได้ เดี๋ยวแม่ค้าทำการสรุปยอด แล้วก็แจ้งรอบส่งให้นะคะ ก่อนที่จะไปดูบอนสีพาแวะมาดูที่ใบกัมปูนะคะ มีของตลอดนะคะ สามารถสั่งกันได้เลย 1 กล่องนะคะ จะบรรจุ 5 กิโลกรัมนะคะ โอนจะอยู่ที่ 130 บาทนะคะ ต่อ 5 กิโลนะ ถ้าเป็น 10 กิโลก็จะอยู่ที่ 260 ก็คือ 130 คูณไปได้เลย ลูกค้าอยากรับกิโลสำหรับโอนนะคะ ก็จะเป็นกล่องละ 5 โล แล้วก็ปลายทางนะคะ จะอยู่ที่ 300 บาท ปลายทางขอเป็น 10 กิโลนะคะ 10 กิโลจะอยู่ที่ 300 บาท ราคาที่แจ้งไปคือรวมส่งให้แล้วทั้งหมดนะคะ เป็นใบสวยคัดสรรมาให้อย่างดีนะคะ ผุดำธรรมชาติแบบนี้เลย ใบไม่ใหม่จนเกินไปนะคะ แล้วก็ไม่ได้ป่นละเอียดจนเกินไปนะคะ ถ้าละเอียดเกินไปมันแน่นเกิน รากมันเดินไม่ดีนะคะ รากหาสารอาหารไม่ได้ รากมันไม่เดิน ไม้มันก็ไม่โต แล้วก็พาให้รากเน่า และใบถ้าใหม่เกินไปมันก็เก็บความชื้นได้ไม่ดี อุ้มน้ำได้ไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นเลือกใช้ก็เลือกที่เป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ ผุดำธรรมชาติให้ลักษณะใบหยาบแบบนี้นะคะ ไม่ได้ละเอียดจนเกินไปนะ อย่างที่บอกถ้ามันละเอียดมันย่อยสลายไว และมันแน่นเกินไป รากมันก็เดินไม่ดีนะคะ ราคาที่แจ้งไปรวมส่งแล้วทั้งหมดนะคะ สนใจแบบไหนทักหาแม่ค้าได้เลย โอนหรือปลายทางนะคะ ก็ราคาตามที่แจ้งไปเลยสวยมาก เห็นไหมคะ มันสวยมากนะคะ คุณภาพ สั่งไปกี่กล่องกรีดไปกี่ถุงนะคะ ก็จะได้เนื้อแบบนี้เลย แม่ค้าจะแพ็คไปให้ถุงละ1กิโลนะคะ ทั้งหมด5ถุง เผื่อลูกค้าจะเอาไปแบ่งปันเพื่อนๆข้างบ้านนะคะ เพื่อนสมาชิกหรือเอาไปแบ่งปันต่อได้แม่ค้าก็ทำการซีลให้ถุงละ1โล เพื่อการสะดวกแก่การใช้ของลูกค้าด้วย สะดวกแก่การแบ่งปันด้วย ใช้เมื่อไหร่ก็ค่อยกรีดขึ้นมา เป็นใบก้ามปูพร้อมใช้นะคะ ไม่ต้องไปตากอะไรเพิ่มแล้ว ไม่ต้องไปแช่น้ำใดๆนะคะ สามารถใช้ได้เลยนะคะ นี่จ้ะ ก็จะสวยๆแบบนี้เลยนะ สนใจสามารถสอบถามได้ค่ะ มาดูที่บอนสีกันนะคะ วันนี้มีอะไรบ้าง เริ่มที่ต้นแรกนะคะ ต้นนี้เลยมีชื่อว่าบวรรัตนโกสินทร์มี2ต้นในกระถางนะคะ ให้อยู่ที่90บาทนะคะ บวรรัตนโกสินทร์จะกัดเม็ดขึ้นมานะคะ สีแดงๆสะโพกออกกว้างหน่อย สวยนะคะ ต้นนี้1มีต้นเดียวนะคะ อันนี้เก็บตกให้ ต่อมาต้นนี้มีชื่อว่า อสุนีบาทนะคะ อสุนีบาทเป็นไม้งานกระดูกสะโพกกว้างปลายใบแหลมนะคะ ให้อยู่ที่ต้นละ130บาทนะคะ อสุนีบาทจ้ะ ด้านหลังนะคะ ตรงนี้ มีชื่อว่า แบบนึงนะ อันนี้เป็นณเมืองนนท์นะคะ ณเมืองนนท์ ณเมืองนนท์นะคะ อันนี้น่าจะเป็นไม้แยกหน่อ2ต้นนี้นะคะ หลอดใหม่มาก็ป้ายนะคะ ณเมืองนนท์นะ ให้อยู่ที่ต้นละ100บาทนะคะ อยู่ในกระถาง6นิ้ว ฝั่งนี้ต้นที่1จ้ะ ป้ายสวยๆมาแล้วแบบนี้เลย อันนี้ต้นที่2 100บาทนะคะ ณเมืองนนท์ ขยับมาทางด้านนี้มีชื่อว่าของขวัญ นะคะ ของขวัญเป็นฟอร์มกอนะ เป็นฟอร์มกอแบบนี้เลยนะคะ ของขวัญมี2ต้นในกระถางนะคะ อยู่ในกระถาง 5.5 นิ้วนะคะ ของขวัญนี้ขออยู่ที่ต้นละ ทำยากด้วยนะ อันนี้หายากนะคะ ของขวัญนะ เป็นไม้พุ่มเตี้ยนะคะ เก็บไว้ฟอร์มไว้ได้ เอาไว้ประกวดก็ได้นะคะ เป็นฟอร์มกอแบบนี้เลย ให้อยู่ที่ต้นละ130บาท 130 บาทนะคะ ของขวัญนะมี2กระถาง ฝั่งนี้กระถางที่1 ฝั่งนี้กระถางที่2นะคะ นี่กระถาง 5.5 นิ้ว เป็นกอแบบนี้เลยนะจ๊ะ ขยับมาทางด้านนี้ค่ะ มีชื่อว่านารินทิพย์นะคะ ป้ายสวยๆแบบนี้เลย สวยมากนะคะ สีแบบว่าออกสี ส้มๆแดงๆอ่ะสีโอรสนะคะ นารินทิพย์ให้อยู่ที่กระถางละ200บาทนะคะ ฝั่งนี้ต้นที่1จ้ะ ฝั่งนี้ต้นที่2นะคะ ไม้ตัวนี้สวยนะจ๊ะ ใครยังไม่มีเก็บได้เก็บเลย มีอยู่2กระถางค่ะ นารินทิพย์ ตรงนี้นะคะ เป็นบอนกาบด่างนะคะ ชื่อว่าราศีสิงห์นะคะ ราศีสิงห์เอาไป150บาทนะคะ กระถาง6นิ้ว มีต้นเดียวจ้า ขยับมาตรงนี้นะคะ มีชื่อว่า เพชรพระอุมานะคะ เพชรพระอุมานะคะโตขึ้นเขาจะเริ่มกัดสีเนี่ยไล่สีขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้มี2ต้นในกระถางนะคะ มี2ต้นในกระถางเพชรพระอุมานะคะให้อยู่ที่ต้นละ100บาทนะคะฝั่งนี้ต้นที่1ฝั่งนี้ต้นที่2ต้นที่2มีต้นเดียวนะคะในกระถางแต่ว่าจะออกแก่กว่าเริ่มกัดสีกว่านะคะ100บาทเช่นเดียวกันนะคะเพชรพระอุมามีอยู่2กระถางจ้า ต่อมานะคะด้านหลังตรงนี้มีชื่อว่านางกิมิทา กิมิทานะคะอยู่ในตับนางสงกรานต์นะคะมีอยู่2ต้นนะให้ไปที่ต้นละ90บาทนะคะ90บาทฝั่งนี้ต้นที่1จ้ะกัดสีมาแล้วแบบนี้นะคะแล้วก็ฝั่งนี้ต้นที่2จ้ะนางกิมิทานะคะมีอยู่2ต้น90บาทเท่านั้นจ้ะ ถัดมาตรงนี้นะคะมีชื่อว่าเจ้าสัว พรเจ้าสัว ใช่ไหมคะพรเจ้าสัวหรือเจ้าสัวพรเจ้าสัว นะคะใบกลมๆหน้าเปิดๆด่างๆแบบนี้เลยนะคะเจ้าสัวนะ ฝั่งนี้ต้นที่1นะคะให้อยู่ที่ต้นละ100บาทนะคะต้นที่1ฝั่งนี้ต้นที่2จ้ะหน้าเปิดๆด่างลายปลาคาร์ฟแบบนี้เลยต้นที่2นะคะ100บาทเช่นเดียวกันมี2ต้นนะคะ ต่อมาทางด้านหลังตรงนี้มีชื่อว่าพรพุทธะนะคะ พรพุทธะเอาไปที่ต้นละ150บาทนะอยู่ในกระถาง6นิ้ว นี่จ้ะไม้เหลืองๆแบบนี้เลย พรพุทธะโตขึ้นจะกัดเม็ดนะคะมีเม็ดแดงเม็ดขาวเม็ดชมพูนะคะจะขึ้นเม็ดกว่านี้ได้เยอะเลยเป็นไม้ออกสีพื้นสีเหลืองนะคะแซมแซมเขียวแบบนี้พรพุทธะนะ150บาทจ้ะมี1ต้น ด้านหลังนะคะตรงนี้เป็น สีเลิกงามนะคะสีเลิกงามอยู่ในกระถาง6นิ้วนะคะฝั่งนี้ต้นที่1ก็เอาไป150บาทเช่นเดียวกันฝั่งนี้ต้นที่2นะคะสีเลิกงาม150บาท ด้านหลังนะคะตรงนี้เป็น หนุมานประสานกายนะคะฟอร์มป้ายมาแล้วแบบนี้เลยหนุมานประสานกายอันนี้เอาไป130บาทนะคะมีกระถางเดียวจ้ะ ส่วนต้นนี้นะคะเป็นปราสาทเพชรนะ ปราสาทเพชรนะคะออกไปป้ายมาแล้วแบบนี้นะจ๊ะนี่ป้ายแล้วทุกใบ นะคะป้ายแล้วทุกใบปราสาทเพชรนะเขาจะออกเป็นป้ายแดงๆ ต้นนี้เอาไป ต้นนี้ให้ไป150บาทนะคะปราสาทเพชรนะนี่นะคะฟอร์มประมาณนี้เลยป้ายทุกใบนะคะไป เอาไปไล่แดดสักหน่อยไปออกแดดสักหน่อยเขาจะป้ายสีแดงเข้มๆขึ้นนะจ๊ะ150บาทมีกระถางเดียว ขยับมาตรงนี้ค่ะมีชื่อว่า หลวงตาเมืองนะคะหลวงตาเมืองเอาไป90บาทนะคะมี2ต้นฝั่งนี้ต้นที่1ป้ายมาแล้วด่างมาแล้วนะคะฝั่งนี้ต้นที่2 90บาทค่ะหลวงตาเมือง ต่อมาทางด้านนี้นะคะอันนี้มี2ต้นในกระถางชื่อว่าเท้ารำไพนะคะป้ายสวยๆมาแล้วแบบนี้ทั้ง2ต้นเลยเอาไปที่100บาทนะคะมี1กระถางจ้ะ ส่วนตรงนี้นะคะมีชื่อว่ามณีล้อมเพชรนะคะ มณีล้อมเพชรนะหน้า original ป้ายมาแล้วแบบนี้นะคะมณีล้อมเพชร มณีล้อมเพชรฟอร์มนี้เอาไป90 บาทนะคะต้นที่1ฝั่งนี้ต้นที่2จ้ะด่างมาแล้วนะคะมีเชื้อด่างแน่นอนด่างมาแล้วนะคะนี่90 บาทนะคะมีด้วยกันทั้งหมดอยู่2ต้นจ้ะ ด้านหลังตรงนี้นะคะเป็นชื่อว่าเพลิงนินนะคะเพลิงนินโตขึ้นจะเป็น ลายกระดูกออกมาอย่างนี้นะคะแล้วก็จะมีพื้นหลังจะออกเป็นสีเหมือนเพลิงเป็นเปลวไฟจะเป็นจุดๆขาวๆแดงๆบอกออกเหลือบๆกันขึ้นไปนะคะไม้ตัวนี้สวยนะคะเพลิงนินให้อยู่ที่150 บาทฝั่งนี้ต้นที่1จ้ะ ฝั่งนี้ต้นที่2นะคะ150 บาทเพลิงนิน ต่อมานะคะตรงนี้มีชื่อว่ามหาชัยนะคะ มหาชัย ป้ายสวยๆแบบนี้นะคะเอาไปต้นละ100 บาท มหาชัยนะคะ100 บาทนะคะฝั่งนี้ต้นที่1ฝั่งนี้ต้นที่2นะคะมหาชัยป้ายสวยๆแบบนี้เลย100 บาทนะคะอยู่ในกระถาง6 นิ้วจ้ะ ด้านหลังนะคะตรงนี้มีชื่อว่ารักเอย รักเอยนะคะมีอยู่2กระถางนะคะให้อยู่ที่100 บาทเช่นเดียวกันฝั่งนี้ต้นที่1นะคะด่างมาแล้วแบบนี้เลยฝั่งนี้ต้นที่2ฟอร์มสวยนะคะรักเอย100 บาท ถัดมาตรงนี้จ้ะมีชื่อว่านางกากะนาศูนย์นะคะอยู่ในตับ รามเกียรติ์นะคะนางกากะนาศูนย์นะจ๊ะมีอยู่2ต้น มีอยู่2ต้นนะคะให้ไป ไม้ตัวนี้หายากอยู่นะหาไม่ค่อยเจอนะคะไม่ค่อยเห็นนะคะเอาไปต้นละ ต้นที่1นะคะขออยู่ที่100 บาทฝั่งนี้ต้นที่1นะส่วนต้นที่2ขออยู่ที่120นะคะมีหน่อมาแล้ว มีหน่อมา2หน่อนะคะต้นที่2นะคะ120 บาทนะคะต้นที่1 100อันนี้100อันนี้120นะคะนางกากนาศูนย์จ้ะ มีอยู่2ต้น ส่วนด้านหลังตรงนี้ก็เป็นไม้เก่านะคะตรงนี้มีชื่อว่าเทพธิดา นะคะอันนี้เดี๋ยวแม่ค้าตัดออกให้ช้ำน้ำนิดเดียวแห้งไปแล้วแหละ นะคะเทพธิดานะคะต้นนี้เอาไป90 บาทนะคะเป็นไม้เก่าเริ่มกัดสีมาแล้วแบบนี้เลยนะคะมีกระถางเดียว ต่อมานะคะต้นนี้มีชื่อว่าไผ่สีสุก นะคะเป็นตัวสะกิดด่างแบบนี้นะคะอันนี้ใบใหม่เห็นไหมพยายามจะขึ้นด่างขึ้นด่างขึ้นด่างนะคะเป็นตัวด่างน้อยก็คือตัวสะกิดด่างนั่นเองนะคะไผ่สีสุกต้นนี้นะคะแบ่งปันให้เอาไปเลี้ยงดูเดี๋ยวอาจจะเปิดด่างตอนใบแก่ก็ได้มีเชื้ออยู่แล้วนะคะเป็นตัวด่างน้อยก็คือผ่ามาจากแม่ที่เขาด่างนั่นแหละแต่ตัวนี้เขายังไม่เฉิดฉายแบ่งปันกันนะคะให้อยู่ที่ต้นละ180 บาทมีกระถางเดียวนะคะไผ่สีสุกจ้ะ ขยับมาตรงนี้จ้ามีชื่อว่า อะไรนะ ที่คล้ายๆเมืองเกาะเกร็ดอีกอันหนึ่งชื่ออะไรนะคะ แม่ค้าลืมชื่อละ เดี๋ยวแม่ค้าปักชื่อให้เนาะตอนถ่ายเนี่ยมันลืมชื่อนะคะอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวแม่ค้าบอกชื่อแล้วกันเนาะที่คล้ายๆเมืองเกาะเกร็ดอีกตัวหนึ่งนะคะแม่ค้าลืมเนาะนะคะตัวนี้นะคะจะหายากกว่าเกาะเกร็ดหน่อยนะตัวนี้นะคะมีอยู่2กระถางนะคะให้ไป100 บาทนะคะกระถางละ100นะฝั่งนี้ต้นที่1นะถ้าเอาก็บอกว่าไอ้ต้นที่แม่ค้าลืมชื่อนะนะคะแต่มีชื่อเดี๋ยวปักชื่อให้เลยนะคะถ้าโทรมาสั่งปุ๊บเดี๋ยวแม่ค้าก็จะแจ้งชื่อเลยนะณตอนนี้มันลืมนึกไม่ออกนะคะแล้วก็อันนี้ต้นที่2จ้ะ100 บาทนะคะ100 บาท นี่จ้ะมีอยู่2ต้นนะคะแล้วก็ด้านหลังตรงนี้มีชื่อว่า หยกจันทบูรณ์นะคะหยกจันทบูรณ์ให้อยู่ที่100 บาทเช่นเดียวกันเป็นบอนกาบนะคะโตขึ้นนางจะกัดสีขึ้นไปออกสีรุ้งๆหน่อยนะคะตอนนี้ยังติดเขียวอยู่นะคะโตขึ้นใบแก่ขึ้นก็จะมีหลากหลายสีโผล่ขึ้นมานะคะฝั่งนี้ต้นที่2เห็นไหมจะเริ่มเปิดใบออกขาวสีสันเริ่มมาละเอาไปต้นละ100 บาทนะคะหยกจันทบูรณ์ค่ะ ต่อมานะคะตรงนี้มีชื่อว่า ปู่ฤาษีตาไฟนะคะสวยมากนะอันนี้ไซส์นี้ไป up ขึ้นไซส์กระถาง8ได้เลยขึ้น8ขึ้น9ได้เลยล้นมากๆแล้วนะคะ หน้าสวยด้วยนะคะลวดลายนะคะนี่จ้ะ หน้าสวยหน้าชัดแบบนี้เลยปู่ฤาษีตาไฟนะคะให้ไปที่กระถางละ ปู่ฤาษีตาไฟถ้าใครรับไหมคะส่งฟรีให้นะรวมส่งให้นะอยู่ที่450 บาท นะคะ450 บาทเป็นราคารวมส่งให้มีอยู่3ต้นนะคะฝั่งนี้ต้นที่1ฝั่งนี้ต้นที่2ฟอร์มสวยทุกต้นนะคะแล้วต้นที่3ออกเป็นทรงใบหอกแบบนี้เลยนะคะปู่ฤาษีตาไฟมี3ต้นนะ450 บาทนะคะรวมส่งให้นะคะแล้วก็ด้านหลังตรงนี้มีชื่อว่าดาราประกายแสง ดาราประกายแสงจะอยู่ในกระถาง8นิ้วนะคะให้อยู่ที่ต้นละ900 บาทนะคะดาราประกายแสง กระถาง8นิ้วนะคะด่างมาแล้วแบบนี้เปิดด่างสวยๆมาแล้วแบบนี้หายากทำยากนะไม้ตัวนี้บอกเลยบอกตรงๆทำยากนะคะราคานี้แบ่งปันราคาพิเศษสุดๆเลยมี1กระถางนะคะให้1ต้น900 บาท ขยับมาทางด้านนี้นะคะอันนี้อยู่ในกระถาง6นิ้วตัวนี้เป็นไม้แยกหน่อด้วยนะคะชื่อว่าเหนือดวงนะคะเป็นไม้แยกหน่อด้วย นะคะต้นนี้แม่ค้าให้อยู่ที่ต้นละ รวมส่งให้นะคะอันนี้ก็รวมส่งให้นะ ท้ายคลิปมี3ชนิดนี้แม่ค้ารวมส่งให้เลยนะคะอันนี้900 บาทรวมส่งให้แล้วก็จะมีเหนือดวงนะคะเหนือดวงแม่ค้าขออยู่ที่ เป็นราคารวมส่งให้นะคะเหนือดวงก็ขออยู่ที่สวยอะไม้แยกหน่อด้วยนะต้นนี้เอามาแบ่งให้ นะคะเหนือดวงขออยู่ที่ 1,100 1,100 นะคะต้นนี้เอาไปอัพขึ้นไซส์8ไซส์9ได้เลยล้นๆเนี่ยเทียบให้ดูเลยอันนี้กระถาง8นิ้วนะคะเนี่ยเอาไปขึ้นกระถาง8ยังล้นเลยลูกค้าเอาไปขึ้น10ยังได้เลยนะคะ นี่จ้ะเหนือดวงนะคะเอาไปที่ 1,100 บาทรวมส่งให้นะคะเรียบร้อยนะคะครบจบแล้วสำหรับคลิปนี้นะถูกใจต้นไหนโทรหาแม่ค้าได้เลย 0805194988 จัดส่งให้วันพรุ่งนี้นะคะCF 5 ต้นขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีไม่ถึง5มีค่าส่งเหมา50 บาทมีปลายทางให้นะคะ 1-4 ต้นค่าส่งเหมา50 บาทแล้วก็5 ต้นขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีค่ะ เรียบร้อยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มีไม้ประมาณนี้นะคะถูกใจต้นไหนโทรหากันนะคะเช่นเคยจ้ามีความสุขสนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ